สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ก็อยู่ที่พลาซ่าลากูนวังหินนะฮะ ตรงนี้ก็มีร้านอาหารมากมายนะฮะ ก็มีทั้งลูกชิ้นหมูฮีโร่ มีร้านก๋วยเตี๋ยวต่างๆนะครับ ข้างในก็จะเป็นพวกโซนขายเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่นะฮะ ก็มีพวกร้านเสริมสวยด้วย ร้านขายเสื้อผ้านะฮะ แล้วก็มีขายพวกลูกชิ้นของทานเล่นนะครับ แล้วก็ยังมีซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะฮะ มีแม็กแวลูนะฮะ ซึ่งเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เปิด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะ ก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะสำหรับแม็กแวลูนะครับ Five Star ก็มีนะฮะ ไก่ย่าง 5 ดาวนะครับ ไส้กรอกอีสานใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ มีชานมไข่มุกด้วยนะฮะ วันนี้ของขายเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ โอ้ทุเรียนก็มีนะฮะ หมอนทองนะครับ กิโลละ155นะครับ ตรงนี้ก็มีร้านวสันต์นะฮะ ก็เป็นร้านขายพวกเครื่องสำอางนะฮะ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ร้านเสริมสวยก็มีนะฮะ ร้านเสริมสวย ร้านตัดผมนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะฮะ ขายเสื้อผ้าหมดเลยนะครับ มีขายเครื่องประดับด้วยนะฮะ ร้านนี้ก็เป็นตำนานนะฮะ เครปป้าเฉื่อยนะครับ เขาก็มีหลายหน้านะฮะ ร้านนี้สมัยอยู่โชคชัย4นะฮะ รอคิวนานมากนะครับ ตอนนี้ก็เป็น รุ่นลูกนะฮะที่มาทำต่อนะฮะ สารงานต่อนะครับ ของทอดก็มีนะครับ พวกเต้าหู้ทอด เผือกทอด ข้าวโพดทอด กล้วยทอด มันทอดนะครับ เยอะแยะเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นร้านขายพวก เครื่องมือเกี่ยวกับ อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือนะฮะ ด้านหลังก็เป็นท่าน้ำวังหินนะฮะ แล้วก็มีร้านอาหารต่างๆมากมายนะฮะ ก็ร้านอาหารด้านหลังก็จะมีพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะ ก็ถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์นะฮะ ลูกค้าก็จะเยอะนะฮะ แถวๆนี้นะครับ พวกร้านอาหารเหล่านี้นะฮะ ลูกค้าจะเยอะในวันศุกร์วันเสาร์นะครับ ลูกค้าที่มาเนี่ยเขาก็จะมานั่งกินอาหารชมวิวริมน้ำ บางคนก็มานั่งฟังเพลงเพราะๆ มาดูบอลบ้างก็มีนะฮะ แต่ว่าวันนี้เงียบนะฮะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันทำงานนะฮะ มีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นซูชินะฮะร้านนี้นะครับ วันนี้ผมว่าตรงนี้ดูเงียบๆนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์นะฮะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันทำงานของใครๆหลายๆคนนะฮะ แต่อาทิตย์นี้ทำงานอีก3วันเดี๋ยวก็หยุดแล้วนะฮะ เพราะว่าเทศกาลสงกรานต์กำลังจะมานะครับ หรือว่าผู้คนบางส่วนก็อาจจะเดินทางกลับต่างจังหวัดไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เพราะว่าเห็นถนนหลายสายรถก็เริ่มติดนะฮะ พวกมิตรภาพพหลโยธินนะครับ ตรงนี้ก็มีร้านตัดผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินขึ้นสะพานตรงนี้นะฮะ จะได้โวกกลับไปที่เดิมนะฮะวันนี้ดูเงียบๆแปลกๆนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าใกล้เทศกาลสงกรานต์ด้วยนะฮะ คนเดินทางกลับต่างจังหวัดกันนะครับ นี่ก็มีไทยมัสซาจนะฮะ นวดแผนไทยนะฮะ สปานะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินเข้าแม็กแวลูก่อนนะครับ นี่ก็มีร้านขายกีตาร์ด้วยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกีตาร์โปร่งนะฮะ มาถึงแม็กแวลูแล้วนะฮะ ตรงนี้เขาก็จะมีที่ให้นั่งรับประทานอาหารนะฮะ ก็คือเขาก็จะมีอาหารสดขายนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูนะฮะว่าเขามีเมนูอะไรบ้างนะครับ เมนูเขาก็ตามนี้เลยนะฮะ ราคาก็ไม่แพงนะครับ อันนี้กล่องใหญ่เลยทุกคน เมี่ยงปลาซาบะนะฮะ 169 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลา2 ทุ่มแล้วนะฮะ เขาก็มีการเริ่มติดป้ายลดราคานะครับ
หาเรื่องหาเรื่อง หากับข้าวกินก่อน
ถ้าซื้ออาหารสดเสร็จนะฮะ ก็ไปชำระเงินที่แคชเชียร์ด้านนี้ได้เลยนะฮะ หลังจากที่ชำระเงินเสร็จแล้วนะฮะ ก็เอาอาหารมานั่งทานตรงนี้ได้นะครับ เขาก็จะมีที่ให้นั่งรับประทานอาหารนะฮะ แต่ก่อนสมัยมัธยมผมก็มานั่งทานข้าวตรงนี้นะฮะ ทุกเย็นวันศุกร์นะฮะ แต่ว่ากลับมาครั้งนี้นี่เขาปรับปรุงใหม่นะฮะ ไม่ได้มานานนะครับ เขาก็ปรับปรุงเหมือนเรานั่งอยู่ในห้องครัวในบ้านนะฮะ ก็มีต้นไม้นะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้เสียบกับโทรศัพท์มือถือแล้วก็โน้ตบุ๊กนะฮะ ใครที่พกโน้ตบุ๊กมาก็สามารถกินข้าวไปทำงานไปได้นะฮะ แล้วก็มีไมโครเวฟให้บริการอุ่นอาหารด้วยตัวเองนะฮะ ถ้าอยากจะกินร้อนๆนะฮะ แล้วก็มีที่ให้กดน้ำร้อนด้วยนะครับ บรรยากาศแบบนี้ก็โอเคนะฮะ ผมว่าดูร่มรื่นดีนะฮะ ก็คล้ายๆกับเรานั่งอยู่หลังบ้านนะฮะ นั่งอยู่ที่สวนหลังบ้านทานข้าวอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกอาหารแช่แข็งนะครับ ไอศครีมก็มีนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอาหารแช่แข็งหมดเลยนะฮะ ก็มีทั้งเป็นจานเดียวแล้วก็เป็นติ่มซำนะฮะ พิซซ่าก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะฮะ อาหารสัตว์ก็มีนะฮะ พวกอาหารน้องหมาอาหารน้องแมวนะครับ ข้างในก็เป็นโซนขนมขบเคี้ยวนะฮะ อันนี้ก็เป็นพวกข้าวสารต่างๆนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ล็อกของอาหารทะเลแล้วนะฮะ
เขาก็อยู่วังหินแล้ว แยกคือ
อันนี้ก็เป็นโซนผักนะครับโซนผักแล้วก็โซนผลไม้นะฮะ อันนี้ก็เป็นล็อกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ น้ำมันพืชนะฮะรวมถึงเครื่องปรุงอาหารต่างๆนะครับ สินค้าสังฆทานก็มีนะฮะสำหรับคนที่จะไปตักบาตรทำบุญนะฮะช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่ไทยหรือสงกรานต์แล้วนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับพลาซ่าลากูนนะฮะก็มีทั้งแม็กแวลูนะฮะซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เปิด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้าต่างๆนะครับมีร้านอาหารที่อยู่ข้างในนะฮะร้านอาหารที่มีดนตรีสดนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับอยู่แถวแถววังหินนะฮะก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ